วิธีจองตั๋วหนังออนไลน์ของเมเจอร์จองง่ายนะครับได้เลือกที่นั่งก่อนแถมบางทีเราได้ส่วนลดอีกด้วยนะครับมาดูขั้นตอนการจองแบบง่ายๆพร้อมกันได้เลยครับ เริ่มต้นให้กดเข้า Play Store ก่อน เข้ามาแล้วกดค้นหาตรงนี้ เสร็จแล้วให้เรากดช่องค้นหาตรงนี้ และให้พิมพ์ Major พิมพ์ตามนี้เข้าไปได้เลยครับเมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับก็ให้เรากดเข้าไปได้เลยครับ จากนั้นเราจะเจอแอป Major แบบนี้นะครับให้ทำการกดติดตั้งลงในมือถือได้เลยครับ เมื่อติดตั้งเสร็จให้เรากดเปิด เข้ามาครั้งแรกนะครับให้เรากดต่อไป ในส่วนของ location ให้เรากดเริ่มเพื่อค้นหาโรงหนังใกล้เรานะครับ จากนั้นจะมีข้อแนะนำนะครับขึ้นอยู่แบบนี้ให้เราแตะไปที่หน้าจอเปล่าเพื่อข้ามได้เลยครับ เมื่อเข้าแอปมาแล้วนะครับให้เราแตะไปที่ขีด3ขีดตรงนี้ก่อน จากนั้นให้กดเข้าสู่ระบบสมัครสมาชิก หน้าต่อไปนะครับให้ป้อนเบอร์มือถือเข้าไปในช่องนี้เพื่อสมัครสมาชิกก่อนตรงนี้สมัครฟรีนะครับ เมื่อป้อนเบอร์มือถือเสร็จแล้วนะครับเราสามารถกดอ่านเงื่อนไขและนโยบายข้อมูลส่วนบุคคลได้นะครับและถ้าเรายอมรับข้อมูลได้นะครับก็ให้กดเข้าสู่ระบบ หน้าต่อไปนะครับให้เรานำรหัส OTP ที่เราได้รับมาป้อนในช่องนี้และกดยืนยันปุ่มนี้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วให้เราเลื่อนลงมาและกดสมัครสมาชิก โอเคครับเสร็จแล้วให้กดดำเนินการต่อ ตอนนี้เราสมัครเสร็จแล้วนะครับต่อไปให้เราไปค้นหาหนังที่เราต้องการจะดูได้เลยครับก็เลื่อนตรงหนังที่จะใช้ตรงนี้ก็ได้นะครับจากตัวอย่างนะครับผมจะดูหลวงพี่เท่งแล้วกันเนาะก็กดเลือกได้เลยครับ เลือกเสร็จแล้วนะครับก็ให้เรากดวันที่ต้องการจะเข้าไปดู ต่อไปนะครับให้เลื่อนลงมาเลือกโรงภาพยนตร์เราสะดวกดูที่ไหนนะครับก็สามารถเลือกจากตรงนี้หรือว่าจะกดค้นหาโรงภาพยนตร์ที่ต้องการจากตรงนี้ก็ได้เช่นกันครับจากตัวอย่างนะครับผมเลือกไปที่เซ็นทรัลเฟสแล้วกันเนาะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของรายละเอียดว่าเป็นโรงภาพยนตร์ไหนหนังบางเรื่องอาจจะมีให้เราเลือกหลายโรงภาพยนตร์และสามารถเลือกรายละเอียดได้จากตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็สำคัญนะครับเสียงพากย์จากตัวอย่างเป็นเสียงพากย์ไทยความชัดเป็นอะไรนะครับเราก็สามารถมาดูข้อมูลตรงจุดนี้ได้นะครับเมื่อเรายืนยันนะครับที่จะจองเราก็เลือกเวลาที่ต้องการได้เลยครับจากตัวอย่างนะครับจะเป็นสักบ่าย 2:10 นาทีแล้วกันเนาะ เมื่อเลือกเวลาเสร็จแล้วนะครับต่อไปนะครับให้เราเลือกที่นั่งหน้าจอนะครับก็จะอยู่ตรงนี้เราก็เลือกที่นั่งนะครับว่าอยากจะนั่งแบบ normal ปกติหรือว่านั่งแบบฮันนีมูนก็จะเพิ่มราคาขึ้นมานิดนึงถ้าอยากจะจองตรงไหนก็ให้เรากดจิ้มเลือกจองแบบนี้ได้เลยครับถ้าเช็คถูกแบบนี้ก็แปลว่าจองได้แต่ถ้าที่ไหนมีคนจองแล้วก็จะขึ้นไอคอนแบบนี้เราจะไม่สามารถเลือกได้นะครับเหมือนตัวอย่างนี้เนาะกลับไปที่บ่าย 2แล้วกันเนาะ ก็จอง2ที่นี้แล้วกันนะครับเมื่อเลือกที่นั่งเสร็จแล้วนะครับให้เราเลื่อนลงมาและมาเช็คราคากับที่นั่งว่าถูกต้องไหมเช็คเบอร์โทรศัพท์ว่าถูกต้องแล้วหรือยังถ้าถูกต้องแล้วให้กดดำเนินการต่อ หน้าต่อไปก็มาเช็คความถูกต้องอีกหนึ่งครั้ง เป็นหนังเรื่องนี้ถูกต้องไหม โรงภาพยนตร์นี้ถูกต้องหรือไม่วันที่ล่ะวันที่ตรงไหม เวลาตรงไหม และที่นั่งถูกต้องแล้วหรือยัง ถ้าเป็นเพื่อนคนไหนมีส่วนลดให้มาติ๊กใช้ส่วนลดตรงนี้ จากนั้นก็กดเลือกตามรายการส่วนลดที่เรามีได้เลยครับ ส่วนมากนะครับส่วนลดอาจจะมีวันสำคัญนะครับ เช่นวันที่ 8 เดือน 8 9 เดือน 9 หรือว่าวันครบรอบอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเข้ามาเช็คส่วนลดจากหน้านี้ได้เลยครับ ถ้าเราเจอส่วนลดไหนที่ใช้ได้ก็แนะนำให้ใช้ไปเลยเนาะ หรือว่าเรามีส่วนลดจากที่อื่นก็สามารถนำมาป้อน หรือว่าสแกนกรอกรหัสส่วนลดในหน้านี้ได้เช่นกันอาจจากตัวอย่างนะครับณวันนี้เวลานี้ยังไม่มีส่วนลดนะครับ ก็กดย้อนกลับในหน้านี้ก่อน เสร็จแล้วก็เลื่อนหน้าจอลงมาครับ ถ้าเราอยากจะรับอีเมลสำหรับยืนยันการทำรายการ ก็มาป้อนอีเมลในช่องนี้ได้นะครับ แต่ถ้าไม่ต้องการก็กดชำระเลย ตรงนี้ได้เลยครับ หน้าต่อไปก็เลือกช่องทางในการจ่ายเงินได้เลยครับ ไม่ว่าจะใช้บัตรเครดิต บัตรเดบิต จ่ายเงินผ่านแอปธนาคารกสิกรไทย หรือว่าใช้สแกนจ่ายผ่าน QR Code ก็ได้นะครับอาจจะตัวอย่างนะครับ สแกนจ่ายแล้วกันเนาะ เมื่อเลือกช่องทางเสร็จแล้วนะครับ ก็กดชำระเงิน เสร็จแล้วก็จะมีช่องทาง QR Code ปรากฏให้เราได้สแกนจ่ายแบบนี้ เราก็ชำระเงินก่อนที่เวลาตรงนี้จะหมดได้เลยนะครับ จะกดบันทึก QR Code นี้เพื่อไปสแกนในมือถือ หรือว่าถ้ามีมือถืออีกเครื่องก็นำมาสแกนจ่ายได้เช่นกัน โอเคครับ เมื่อจ่ายเงินเสร็จแล้วจะขึ้นว่าชำระเงินสำเร็จก็ให้เรากดถัดไป จากนั้นนะครับทางแอปจะขอเข้าถึงรูปภาพในมือถือ ตรงนี้แนะนำให้กดอนุญาต ถ้าเรากดอนุญาตให้เมเจอร์เข้าถึงรูปภาพนะครับ ตัวหนังที่เราซื้อไปนะครับก็จะถูกบันทึกลงในอัลบั้มรูปภาพมือถือของเรานะครับ เราก็สามารถกดเข้าไปที่อัลบั้มรูปภาพในมือถือ จากนั้นก็กดไปที่รูปภาพตัวหนัง นี่นะครับ เราก็จะได้ตัวหนังอยู่ในมือถือของเราแบบนี้แล้ว เวลาที่เราจะเข้าไปรับชมภาพยนตร์ เราก็สามารถนำ QR Code นี้ไปแสดงให้กับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ตรงจุดตรวจบัตรก่อนเข้าโรงหนังได้เลยนะครับ จะได้ลดการใช้กระดาษเนาะ หรือเพื่อนๆถ้าอยากจะกดรับตัวหนังหน้าตู้นะครับ ก็สามารถทำได้โดยง่าย ให้เรานะครับกดแตะหน้าจอหนึ่งครั้งเพื่อทำรายการ จากนั้นกดรับตัวหนัง เสร็จแล้วเราก็นำ QR Code ไปสแกนที่หน้าตู้แบบนี้ได้เลยครับ สแกนเสร็จแล้วนะครับ ก็รอสักครู่ ทีนี้เราก็จะได้ตัวหนังแบบนี้มานะครับ ก็สามารถใช้งานได้เช่นกัน โอเคครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามช่อง BenzTech สอนใช้ แอนดรอยด์ ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ